สวัสดีครับ การลบเวกเตอร์นะครับ การลบเวกเตอร์ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า difference นะครับ เป็นการบ่งบอกว่าเป็นผลต่างนะครับ ระหว่าง ปลายของ ลูกศรเวกเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายการลบเวกเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะวาดนะครับทิศทางเวกเตอร์ว่ามันปรากฏออกมาในลักษณะแบบไหนครับผม อันดับแรกนะครับการลบเวกเตอร์นะครับก็ต้องมีข้อมูลของเวกเตอร์ทั้ง2เวกเตอร์ก่อนนะครับ เวกเตอร์ที่เรามีก็คือเวกเตอร์ที่ชื่อว่าเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นะครับประกอบด้วย 4i บวก 2j นะครับสำหรับเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B เท่ากับลบ 2i บวก 5j ครับ เรามาดำเนินการ ลบกันนะครับลบกันเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะตั้งชื่อว่าเวกเตอร์ A นะครับลบเวกเตอร์ B แบบนี้ นะครับเท่านี้ก็รู้แล้วว่าลบกันนะครับการลบกันนะครับ อันดับแรกเราก็เขียนข้อมูลของเวกเตอร์ A ให้เรียบร้อยก่อนนะครับด้วยโครงสร้างเราก็ใช้วงเล็บกันไว้ก็คือวงเล็บ 4i นะครับ บวก 2j นะครับ ลบกับ ลบ 2i นะครับ และก็บวก 5j ครับ นะครับการกระทำทางเครื่องหมายนะครับ แกนเดียวกันก็จะอยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะเป็น 4i นะครับบวก 2j นะครับลบเจอลบเป็น บวกนะครับบวก 2i นะครับและก็ลบ 5j นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นำมาเขยื้อนใกล้กันนะครับก็คือ 4i นะครับบวก 2i เห็นไหมนะครับ นี่นะครับแล้วก็บวก 2j ลบ 5j นะครับผมขยับให้มันเข้าใกล้นะครับเพื่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนของมันนะครับดึงตัวร่วมครับก็จะได้เป็น 4บวก 2i นะครับ ดึงตัวร่วมครับอาจจะดึง อะไรก็ได้ออกมานะครับให้สะดวกนะครับ ดึงบวกก็ได้นะครับดึงบวกก็ได้นะครับก็เป็น2ลบ 5j นะครับ แบบนี้ครับ4บวก2เป็น 6i นะครับแล้วก็บวกกับ5ลบ2นะครับได้ลบ3ครับผม ลบ 3j นะครับ บวกเจอลบนะครับก็เป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ 6i ลบ 3j นะครับ 6i ลบ 3j นี่คือผลการลบเวกเตอร์กันนะครับ อันนี้ไปโดยลักษณะของพีชคณิตกระจายนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้จำคำตอบไว้นะครับ 6i ลบ 3j นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งครับเราจะไปในลักษณะที่ ง่ายต่อการจำอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือโครงสร้างนะครับเวกเตอร์ลบกันนะครับ แกนใครแกนมันไปเลยครับ แล้วนำมาลบกันนะครับ ก็คือ4ลบ2ครับ นะครับ4นะครับ i นะครับ ลบกับลบ2นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ของใครของมันเลยนะครับ4ลบนะครับลบ2นะครับ แล้วก็ i นะครับ ของแกนใครของแกนมันนะครับ จับคู่มาลบเลยนะครับ ต่อมานะครับ บวกกับนะครับ บวกนะครับ ของแกนนะครับ ของแกน y ก็คือเวกเตอร์ j นะครับ ก็นำมาลบกันก็คือ2ลบ5นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะสับสนในกระบวนการความคิดเล็กน้อยนะครับ ถ้าต้องใช้วิธีนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็นบวกนะครับ ลบกันเสร็จนะครับ4บวก2นะครับ เป็น 6i นะครับ2ลบ5เป็นลบ3ครับนะครับ เป็นแบบนี้ครับ 6i ลบ 3j นะครับ เอาละครับ 6i ลบ 3j เดี๋ยวเราจะมาวาดเส้นเวกเตอร์นะครับ ว่ามันแสดงแบบไหนนะครับ 6i ลบ 3j เป็นผลการลบกันของเวกเตอร์นะครับ นะครับ ดังนั้นนะครับเราวาดแกนนะครับ รอไว้ก่อนเลยนะครับ แกนตั้งคือ y นะครับ แกนนอนคือ x นะครับ นะครับ 6i ลบ 3j เป็นไงนะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ เขียนไว้นะครับ a ลบ b นะครับ 6i ลบ 3j นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ เอาละครับ เรามาวาดข้อมูลกันแต่ละอันก่อน ci บวก 2j นะครับ ci นะครับ ci ก็คือตรงนี้เป็น4นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น2นะครับ ci ลบ 2j จะมีทิศทางแบบนี้นะครับ นะครับ นี่คือ ci บวก 2j นะครับ ดังนั้นอันนี้คือเวกเตอร์ a นะครับต่อมาเวกเตอร์ b ครับลบ2ครับลบ2 2นะครับลบ2ลบ2กับบวก5นะครับ ขออภัยครับขออภัยลบ2นะครับทางนี้นะครับ กับบวก5นะครับ ดังนั้นพิกัดก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ นะครับ นี่คือเวกเตอร์ b นะครับ นี่คือเวกเตอร์ b นี่คือเวกเตอร์ a นะครับผลการลบนะครับก็คือ 6i ลบ 3j 6i คืออะไรครับ ผลของการลบนะครับ ถ้าเป็นเวกเตอร์ a ลบ b นะครับ เราก็เอาปลายนะครับคือ b นะครับจุดกำเนิดเดียวกันเนี่ยนะครับ ลากมาหา a ครับ นะครับลากมาหา A นะครับดังนั้นถ้าเรา move นะครับเวกเตอร์เส้นนี้นะครับ มาเป็นเวกเตอร์ตำแหน่งนะครับ ย้ายมาเป็นจุดกำเนิดนะครับมันก็จะได้ทิศทางแบบนี้ถูกป่ะ นะครับอันเดียวกันนะครับคลิกเมาส์วางนะครับนี่นะครับนี่คือ a ลบ b นะครับซึ่งก็คือ 6i ลบ 3j นะครับ มันก็คล้ายๆนะครับถ้า 6i ก็ราวๆนี้ นะครับนี่คือ 6 ใช่ไหมครับลบ 3 ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ลักษณะของการอธิบายเวกเตอร์นะครับด้วย ภาพนะครับกราฟิกนะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับย้ำนะครับเราสามารถหาโดยการใช้พีคณิตกระจายไปเลยนะครับกับการใช้แกนใครแกนมันลบนะครับแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้ก็เป็นการลบเวกเตอร์นะครับก็น่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจครับผมสวัสดีครับ